พูดถึงเราก็ไม่ผิดนะเพราะว่ามันมาห้าห้าดาวแล้วก็ประเมินไปเลย
มันเปลี่ยนร้านมันเปลี่ยนชื่อก็ต้องถ้ามันทำใหม่
ไม่มันเปลี่ยนชื่อก็ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเพราะว่าตามใบคำขอมันห้าดาว
อืมแต่พอเรามาเราไม่มีไม่มีไงร้านนี้ไม่มี
เพราะเราไม่ได้ถ่ายไอ้ตรงนั้นอยู่แล้ว
เออเนี่ย
พอดีลูกชายกำลัง
อ่ะตกลงยังไงไหนลองอธิบาย
ยังไงนะเอ่อตอนไปยื่นใบเนี่ยคือเป็นชื่อใบอนุญาตห้าดาว
ใช่
เพราะว่า คราวนี้หมอดูบอกห้าดาวไม่ดีแล้วก็สูงไป
แล้วแล้วคุณทำยังไง
นะ
ต้องจะจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
เอ่อตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนค่ะว่าเป็นอีสานจัดเต็ม แต่แต่น้องเขาตัดเพิ่มมาแล้ว
สามจัดเต็ม
ตั้งชื่อร้านว่าอะไร
งั้นคุณต้องไปยกเลิกร้านเดิมนะ
ต้องต้องไปขอเปลี่ยนนะพี่ อ่า
ก็ไม่รู้ล่ะเปลี่ยนหรือยกเลิก
ไปที่เขตค่ะ
ไม่ใช่เราต้องไปที่วัฒนธรรมด้วยเพราะว่าเพราะมันชื่อนี้
แจ้งแจ้งตรงนี้ไปก่อนได้ไหมคะ
แรกตรงนี้แต่ผมไม่
มัน
คุณต้อง
ได้ถ่ายไง
มันจะได้ตรง
คุณต้องไปที่เขต
ค่ะ
เพราะคุณต้องไปเปลี่ยนใบทะเบียนพาณิชย์เป็นร้านอีสานจัดเต็มใหม่
หรือเราจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนอีสานจะเต็มก็ไม่ต้องเป็นห้าดาว ดีกว่าไหม
อะไร
จะได้ตรงกับที่พี่ไงพี่
ของพี่มันเป็นห้าดาว
ค่ะค่ะ
เออ
เราตกลงยังไงจะเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนนะ
หรือยังไง
เพราะเปลี่ยนแล้วมันยุ่งยากเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อ
แล้วมีถังดับเพลิงไหมเนี่ย
นี่ไออย่างนี้เขาเรียกร้านอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
ที่จะมา
เนี่ยอย่างเงี้ยร้านอะไรก็เรียก
ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟเหรออ๋อ
ตอนนี้ค่ะพี่
เออเราก็งงว่าร้าน
เชิญละ
พวกหัวเชื้อนี้ไว้ปั่นนะ
เอ้ย เปิดไฟแล้ว
เหรอ
ค่ะเป็น
ตกลง
อ๋อ
น้ำผลไม้ค่ะเป็นหัว
ยังไง
เหรอ
เชื้อ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ฮะ
ไม่เปลี่ยนเป็นห้าดาว
ห้าดาวเหมือนเดิม
อ่า
ห้าดาวเหมือนเดิม
ก็
เอออ่ะ
ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันยุ่งยากพี่ เอากาแฟพี่หน่อยพี่ก็ดื่มอะไรคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอากาแฟร้อนให้พี่ด้วย อันนี้ลูกชายกำลังวุ่นวาย
อืม
มีเสียงดังดิ้งไหมเนี่ย
นะ
เด็กมีเสียงดังดิ้ง
ไม่มีค่ะ จะเป็นแนวชิวๆเพราะว่าต้องต้องเลือกมาเป็นมินิเพราะว่าเผื่อลูกค้าทานอย่างอย่างกรณีเมื่อคืนอ่ะพี่ฝนตกหนักอ่ะ
อ๋อ อืม
ลูกค้าก็เลยนั่งทานข้างในราคาก็ราคา
อันนี้มันขาย ไอ้ก็นะโอวัลตินกาแฟกาแฟร้อนกาแฟเย็นครบทุกอย่างอยู่ในนี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
เอาเป็นห้าดาวเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนป้าย ถ้าจะดำเนินการเดี๋ยว
ก็ต้องเอาใบอนุญาตห้าดาวไปก่อนแล้วกัน
ค่ะค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนไปทะเบียนพาณิชย์บ้างอะไรบ้างมันยุ่งยาก
ต้องไปเปลี่ยนหมดเลยคราวนี้โอ้
เออใช่ เอาอย่างนี้ยดีแล้ว แล้วค่อยว่าเรื่องอื่นกัน ไอ้ผมมานั่งกินข้าวร้านนี้อะตั้งแต่นู่นแล้วผมไม่รู้ว่าร้านคุณอยู่ข้างใน
ไม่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 รุ่นไหนพี่
นี่เมื่อกี้เนี่ยผมมานั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยเลยถามน้องก็ดูดิ เนี่ยถามพี่ก็ดูดิ
เพราะเจ้าเก่าเขาก็ขายข้าวแกงอยู่เหมือนกัน
เออเนี่ยผมมานั่งกินอยู่เนี่ยถามพี่อยู่เลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าร้านน่ะอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่เนี่ยเป็นมินิ
เออเนี่ยไม่รู้
ถึงว่าเปิดเพราะว่า
ไม่รู้ก็เลยโน่นก็เลยขับรถไปหาร้านโน่นหาไม่เจออ้าว
เอ้า ก็อยู่ที่นี่
เออที่นี่บอกร้านเบอร์ร้านสามบ้านเลขที่สามเจ็ดสี่มันก็ไม่มี พอดูหน้าร้านมันคนละเลขที่กันอีก นี่แหละ
สั่งเก็บตังค์พี่เขาด้วยค่ะ
โอ้
สามสี่
เปิ้ลทอนตังเลยเดินมาดีๆ